เอ๊ะ เจ้าสิ่งนี้เนี่ยนะ ที่นายเรียกว่าหม้อปรุงยานะ ทำไมฉันรู้สึกว่ามันดูเหมือนกับหม้อธรรมดาธรรมดามากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนหม้อธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ก็ใช่ละ เพราะว่ามันคือหม้อ แต่หม้อนี่นะ มันก็สามารถหุงข้าวได้โดยใช้ไฟฟ้าไงล่ะ หยุดล้อฉันเล่นได้แล้วล่ะ นี่นายคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะไม่เคยเห็นเตาหลอมยามาก่อนนะ เตาหลอมยานะ มันมีขนาดใหญ่ เอ๊ะ แล้วใครบอกกันล่ะว่าต้องเป็นเตาหลอมยาขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะทำยาได้ แต่ว่านะ เตาหลอมยานะ อย่างน้อยมันก็มีฝาปิดอยู่ด้านบน นี่ไงล่ะ ฝาปิดของมัน แล้วเปลวไฟเหรอ นี่มันไม่เห็นจะมีเปลวไฟเลยนี่นา <laughs> ของแบบนั้นเนาะเขาไม่ใช้กันแล้วหรอ สิ่งนี้มันใช้พลังงานสะอาดมาจากไฟฟ้า มันไม่สามารถทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ และมันยังมีประสิทธิภาพที่สูงอีกด้วย อ้า ไม่นะ พวกเราจะต้านมันไว้ไม่ไหวแล้ว ถอยออกไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ชีวิตของพวกเจ้าได้จบอยู่ที่นี่แน่ เฮ้ เร็วเข้าสิ รีบส่งส่วนผสมทั้งหมดที่เธอมีมา ชิ ฉันไม่สนแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าตอนนี้พวกเรากำลังทำอาหารกันอยู่เลยล่ะ เอ๊ะ เสร็จแล้วงั้นเหรอ นี่มัน ชิ ไม่มีเวลาแล้ว เร็วเข้าสิ รีบเอาทรัพย์สมบัติของฉันกับน้องสาวของฉันออกไปจากที่นี่ซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าการทดลองรอบแรกมันจะล้มเหลว แต่ยังไงซะ มันก็เป็นเรื่องปกตินี่นา อืม ตอนนี้มันยิ่งดูเหมือนกับว่าพวกเรากำลังทำอาหารกันเลย ชิ ช่างมันเถอะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ นายก็เฝ้าการกลั่นยาของนายไปแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันสำเร็จจริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันทำสำเร็จจริงๆ เอ๊ะ ชิชิชิจีเอ๋อคือว่าข้ามีคำถามที่มันเก็บเอาไว้ในใจของข้ามานานแล้ว หุบปากซะ ฉันไม่เคยรักนาย อ้า ยะ เอ๊ะ นี่มันสถานการณ์อะไรเนี่ย เอฟ เออ นี่นายแน่ใจใช่ไหมเนี่ย ยาที่นายทำนะมันคือยารักษา สิ่งนี้นะมันคือไอเทมเวทมนต์ที่มีความสามารถในการกันยา ยังไงซะ มันก็คือยานั่นแหละ และผลของยา มันจะออกฤทธิ์ตามลักษณะนิสัยของคนที่กินเข้าไป